สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งตรงกับวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ความว่าพณท่านนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกรุงปักกิ่งในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีนข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์ทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวจีน เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วว่าตลอด4 ทศวรรษความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันนั้นน้ำใจไมตรีและความร่วมมืออันใกล้ชิดระหว่างไทยและจีนได้ยังประโยชน์ให้กับประเทศของเราทั้งสองมากเพียงใดในบริบททวิภาคีระดับภูมิภาคและพหุภาคี การที่ข้าพเจ้าได้พบหารือกับท่านในช่วงการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกที่กรุงเทพมหานครเมื่อปีที่ผ่านมาได้ช่วยเสริมสร้างบทบาทระหว่างทั้งสองประเทศในฐานะการเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้าน ข้าพเจ้าเชื่อว่าด้วยความพยายามและความมุ่งมั่นร่วมกันเราจะร่วมกำหนดทิศทางเพื่อรับมือกับความท้าทายต่างๆในอนาคตรวมถึงพัฒนาความร่วมมือความเป็นหุ้นส่วนอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรลุเป้าหมายอันนำไปสู่ประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายต่อไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐไซปรัสในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐไซปรัสซึ่งตรงกับวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ความว่าพณท่านนายนิโคส คริสโตดูลิดิส ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐไซปรัส กรุงนิโคเชีย ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐไซปรัส ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดี และมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวไซปรัส ประเทศไทยและสาธารณรัฐไซปรัสมีความสัมพันธ์ฉันมิตร อันตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเคารพยกย่อง และเจตนารมณ์อันดีต่อกันเสมอมา ข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่า ประเทศของเราทั้งสองจะแสวงหาโอกาสและขยายขอบเขตความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆ โดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวให้แน่นแฟ้นและเพิ่มพูนยิ่งขึ้น เพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช วันนี้เวลา 13:49 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชณพระบรมราชานุสาวรีย์หน้าพระราชวังสลานรมเขตพระนครเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชรัชกาลที่ 4 เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2347 เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยกับสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปี 2394 เสด็จสวรรคตวันที่ 1 ตุลาคม 2411 สิริพระชนมพรรษา 64 พรรษา ตลอดรัชกาลทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านต่างๆนานับประการทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองมั่นคงรอดพ้นจากภัยคุกคาม รัชสมัยของพระองค์เป็นสมัยแรกของการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเพื่อความทันสมัยการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นผลสืบเนื่องที่ต้องการให้เห็นว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอารยธรรมและเป็นที่ยอมรับของนานาชาติทรงตระหนักว่าประเทศไทยควรหันมาทำการค้ากับต่างประเทศและรับความคิดเห็นใหม่แบบตะวันตก ต้องแก้ไขปรับปรุงการปกครองบ้านเมืองให้สอดคล้องกับสถานการณ์ภายนอกรวมทั้งแก้ไขเปลี่ยนแปลงประเพณีต่างๆให้เหมาะสม ทรงใช้พระบรมราโชบายเป็นสายกลางผสมผสานระหว่างตะวันตกและตะวันออก ที่สำคัญทรงมีพระปรีชาสามารถทางวิทยาศาสตร์ทรงวางพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยโดยเฉพาะการคำนวณการเกิดสุริยุปราคาทรงพระปรีชาสามารถในการคำนวณสถานที่ที่จะดูและเวลาสุริยุปราคาหมดดวงได้อย่างถูกต้องไม่คลาดเคลื่อน พระเกียรติคุณในเรื่องวิทยาศาสตร์เป็นที่ยอมรับและปรากฏเด่นชัด ในปี 2525 ประเทศไทยได้ประกาศยกย่องให้ทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการถวายพระราชสมัญญารัชกาลที่ 4 เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2562 ว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 และวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพในวันที่ 18 ตุลาคม 2566 และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ 13 ตุลาคม 2566 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ